สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคัดเน้น3คู่เลยวันนี้นะครับ แต่อย่าลืมว่าใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันเลยและใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกัน ดูหน้าช่องได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้นะผมก็เป็นคู่ทางคาราบักเปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนทางลินคอนเรดอิมนั่นเองนะครับคาราบักนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการเก็บชัยชนะได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 และฟอร์มในบ้านอย่างเดียวชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เหมือนกัน แต่ถ้ามองกลับกันกับทางฟอร์มของลินคอนแล้วฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอไป 1 และแพ้ไปถึง 3 แต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มไปเยือนนะผมชนะ 4 เสมอ 1 แล้วถ้าให้มองเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุด เป็นทางคาราบักนะผมที่บุกไปเยือนนะผมก็เปิดมาซะเยอะแต่จบได้แค่2-1นะครับและถ้ามองจากคู่นี้จริงๆแล้วนะผมก็ต้องพูดตามตรงว่าคาราบักมีตุนไว้แล้ว 1 ลูกนะผมและเล่นเกมในบ้านส่วนมากมักจะชนะไม่ขาดด้วยนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าการที่คาราบักเปิดมา 2 ควบเนี่ยแอบดูเยอะกันไปหน่อยนัดนี้ให้มองไปที่ลินคอนเลดอิมได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้นะผมเป็นคู่เซเลนวารอสเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางคาสวิกนะครับเซเลนวารอสนะผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการนะผมชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 และฟอร์มในบ้านอย่างเดียวนะผมเก็บชัยชนะได้ถึง 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 มาดูฝั่งของทางคาสวิกมั่งคาสวิกเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการชนะ 4 เสมอ 1 นะครับผมและฟอร์มไปเยือนนะครับผมก็ทงพูดเลยว่าไปเยือนโดดเด่นมาก 6 นัดหลังสุดชนะมาทุกนัดเลยนะครับแต่นัดแรกที่เจอกันมาสำหรับคู่นี้นะครับผมก็จบที่เสมอ0-0 แล้ววันนี้นะผมเซเลนวารอสเล่นในบ้านนะครับเปิดมาต้องชนะอย่างน้อยถึง 2 ประตูนะผม 1 ประตูไม่เพียงพอแต่ถามว่าคาร์วิกควรจะยอมไหมผมก็มองว่าเกมไปเยือนคาร์วิกก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องเกมโดยรวมแล้ววันนี้ผมมองว่าน่าจะมาแลกกันอยู่แล้วใครโดนก่อนน่าจะมาแบบว่าบุกคืนเอาแน่นอนนัดนี้ให้มองไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับแล้วคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะผมเป็นทางโรโดโกเลสรัดการนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางบอลคานี่นั่นเองนะครับรัดการนะผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการชนะ 3 แพ้ไป 2 แต่ฟอร์มในบ้านเดียวนะผมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไปกับกันกับทางบอลคานี่นะผมที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการชนะ 3 เสมอไป 2 และฟอร์มไปเยือนนะผมชนะ 2 เสมอไป 3 ไม่แพ้ใครเลยนะผมเกมไปเยือนก็ถือว่าดูใช้ได้อยู่และนัดแรกนะครับผมที่เจอกันมาก็เป็นทางบอลคานี่ที่ชนะทางรัดการไปได้ถึง2-0แต่ว่าถ้าให้มองโดยรวมจริงแล้วรัดการ์ดต้องชนะอย่างน้อยคือ 2 ประตูนะผมและให้ลุ้นประตูที่ 3 เพื่อจะผ่านเข้ารอบไปได้นะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าทางโรโดโกเลสรัดการ์ดต้องชนะได้อย่างแน่นอนนัดนี้ให้มองไปที่โรโดโกเลสรัดการ์ดได้เลยนะครับวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมด 3 คู่นะผมสำหรับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่อย่าลืมว่าใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยได้เลยและใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ